ไข่ในวันนั้นสองฟองผมจำได้ดีกินไปจนหมดไปจานหนึ่งนะนึกขึ้นได้เอ๊ะผักนี่มาอย่างไหนวะหันไปมองหน้าพ่อพ่อก็หลบหน้าเลยเราเลยรู้เลยว่าผักเนี้ยพ่อเก็บจากเข่งขยะกับน้องขึ้นมาให้เราสองคนกิน ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจถ้าวันหนึ่งกูดีขึ้นกูจะให้คนที่ไม่มีอันจะกิน ถูกต้องเลยผมหาเงินจาก YouTube แล้วตอนนี้ทีแรกไม่ได้คิด ตอนนี้หาเงินจาก YouTube ตอนนี้หาเงินจากเพจเพจกระทรวงการยิ้มเว็บพนันสิบโพสต์ล้านหนึ่ง
ทำไมต้องยิ้มละห้าร้อยที่มาของยิ้มละห้าร้อยคืออะไรครับ
ผมเป็นคนชอบให้ทานถ้าวันหนึ่งกูดีขึ้นกูจะให้คนที่ไม่มีอันจะกินจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ผู้ยากไร้คนจนคนไม่มีจะกินอะถ้าเจอมีโอกาสมีเงินจะช่วย จะทำบวกประจวบเหมาะกับพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราหลวงพ่อหลวงปู่ท่านพูดเสมอว่าเฮ้ยของพวกนี้มันมีไว้เพื่อช่วยคนนะคือห้ามเรียกร้องสมมติว่าจะช่วยอะไรเขาสักอย่างนะเอ้ยเดี๋ยวต้องเรียกเงินมึงนะเอามาห้าพันเอามาหมื่นเนี่ยไม่ได้และพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราเนี่ยท่านเป็นผู้สละเราไม่ได้จะทำเทียบเท่าท่านแต่เราอยากสร้างบารมีเหมือนที่ท่านทำคำสอนที่ท่านทิ้งไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารไปจงให้ทานนะลูกจงช่วยเหลือผู้คนนะลูก เราก็เริ่มศึกษาคำสอนเอาคำสอนของท่านมาด้วย มาปลูกฝังไว้ในตัวเองแล้วเรามองว่าการช่วยเหลือสังคมเกิดมาทั้งทีเกิดมาเป็นคนเนี่ยถ้าอยู่เพื่อตัวเองมันก็อยู่เพียงแค่ลมหายใจแต่ถ้าเราอยู่เพื่อคนทั่วไปผมเชื่อว่ามันจะอยู่ชั่วฟ้าดินมีเงินพันล้านคนไม่จำหรอกแต่ถ้าสร้างความดีช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากรู้จักการให้รู้จักการเสียสละอย่างน้อยเนี่ยปลูกฝังตัวเองดัดสันดานตัวเองขัดเกลากิเลสตัวเองละบาป เยอะๆนะเท่าเท่าที่มึงจะทำได้สร้างแต่บุญไว้นะลูกเทวดารักแน่นอนเทวดาชอบ
แล้วคิดจะทำดีแล้วทำไมต้องถ่ายคลิปด้วยครับ
ผมต้องการให้ลูกหลาน ได้เห็นจริงๆเลยผมถามว่าแปดสิบปีมาข้างหน้าตระกูลผมเฉียบแหลมมีลูกหลานแน่นอนเฮ้ยปู่กูทำอะไรไว้วะเฮ้ยพ่อกูทำอะไรไว้วะไม่ต้องมากฮะลูกศิษย์ดีแต่สอนลูกศิษย์ แต่ไม่เคยทำเลยคำพูดกับการกระทำคนละส่วนทางนะฮะพูดแต่มันง่ายแต่การกระทำเนี่ยโอ้โหมันสำคัญมากสำคัญที่สุดเพราะมันจะประสบความสำเร็จได้ต้องเห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่น้ำลายกระเด็นออกมาผมจึงลงมือทำจริงๆทำมานานมากแต่อยากให้พวกเขาเห็นการถ่ายคลิปเก็บไว้เนี่ยต้องการให้คนได้รู้ให้โลกได้รู้หนึ่งเลยอันดับแรกต้องการให้รู้ว่าคนพเนจรเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ถุงยังชีพจริงนะมึงคนเอาออกของออกมาแจกทานเนี่ยเขาไม่ได้นะเขาไม่มีโทรศัพท์เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตดูนะทีวีไม่มีบ้านไม่มีนะอันดับสองต้องการสื่อให้คนเห็นว่าคนพเนจรไม่ได้น่ากลัวหมดซะทุกคนหรอกเพราะบางคนจะเข้าไปช่วยแม่งจะฆ่ากูไหมเนี่ยมึงเป็นคนบ้าหรือเปล่ามึงไม่มีหัวนอนปลายเท้าไงเหม็นว่าน้ำไม่อาบรังเกียจไม่ยิ้มไม่พูดอะไรกับกูเลย เออกูซื้อยิ้มดีกว่าไว้
หนูถูกชะตากับลุงหนูมาซื้อยิ้มลุงลุงยิ้มยัง
ยิ้มแล้วครับ
ไหนยิ้ม ลุงเอาไปห้าร้อยครับ
ครับ
ยิ้มหวานก่อนหล่อมาก เอาไปห้าร้อย
ผมครับ
ยิ้มอีก
<laughs> ยิ้มฟันหล่อเลยครับ
เอาไปห้าร้อยมีความสุขมากๆนะแล้วคุณลุงนอนไหนนอนบ้านเหรอมีบ้านใช่ไหม
ลุงนอนตรงตรงทางรถไฟตรงเขาให้ดอนฟรีอ่ะ
จริงเหรอยิ้มหวานให้หนูหน่อย เอาไปห้าร้อย
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
แล้วแลกอะไรที่มันจะง่ายที่สุดยิ้มเนี่ยแหละยิ้มคือความสุขยิ้มสยามสยามประเทศของเราคือยิ้มสยามอย่างน้อยยิ้มเนี่ยถึงเขาจะฝืนยิ้มแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องมีความสุขเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีอ่ะยิ้มให้ผมสักครั้งเถอะคุณตาอ่ายิ้มแล้วหนูซื้อนะห้าร้อยยิ้มอย่างนี้ตลอดไปนี่คือการให้กำลังใจนี่จึงเป็นที่มาของยิ้มละห้าร้อยเพราะว่าเราลงไปซื้อบางคนหน้าโคตรบึ้งเลยบางคนพูดว่าความสุขครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่รู้เลยไม่เคยยิ้มมานานหลายปีแล้วไม่รู้จะยิ้มกับใครแล้วก็ชีวิตคืออยู่รอวันตายพี่เห็นไหมตั้งแต่ยิ้มห้าร้อยเกิดกำเนิดขึ้นโอ้โหทีนี้ ประเทศไทยโคตรงามเลยตอนนี้ไม่ใช่ยิ้มละห้าร้อยแล้วนะพี่ยิ้มสยาม
คุณลุงครับผมมามาหาซื้อรอยยิ้มผมรู้ว่าลุงเหนื่อยผมอยากได้รอยยิ้มจากลุงลุงขายไหม
ถ้าอยากจะได้ไม่ไม่ต้องซื้อผมก็ให้ได้
อ่าคุณลุงเอาแมสลงไหนคุณลุงโอ้โหยิ้มหวานมากเอาไปห้าร้อยครับ
ที่เขาว่าหาเงินจาก YouTube อ่ะ จริงไหมครับ
ถูกต้องเลยผมหาเงินจาก YouTube แล้วตอนนี้ทีแรกไม่ได้คิด ตอนนี้หาเงินจาก YouTube ตอนนี้หาเงินจากเพจเพจกระทรวงการยิ้มตกใจไหม ตกใจ นี่คือความคิดของคนแต่ความเนี่ยในใจของผมครั้งหนึ่งตอนทำทีแรกด้วยเงินส่วนตัวทองที่ลูกศิษย์มาแก้บน เราสละเงินส่วนตัวเงินที่สักจากเงินเก็บค่าครู เพื่อจะเก็บไว้ไหว้ครูก็ดึงออกมาสามหมื่นขายเหรียญพ่อแก่ ที่จะต้องการเอาเหรียญนี้จริงๆแล้วจะต้องเอาไปเก็บไว้ในสถูปเพื่อให้เป็นพุทธบูชาในวันข้างหน้าเหมือนแบบกูแตกก็เอาเหรียญนี้ออกมาทำบุญให้คนอะไรเงี้ยขายหมดเลยออกมาขายให้คนทำบุญหมดเลยทำเสื้อขึ้นมาเอาเงินเนี่ยออกมาแจกคนพเนจรพี่พูดกันไว้ว่ากูอยากแจกว่ะทั่วประเทศทำยังไงดีช่วยคนบ้านเราจังหวัดละแสนเนี่ยกูจะทำไงวะปั้นสักกูก็สักหลักร้อยเต็มที่พันหนึ่งไม่เกินอ่ะน้อยมากที่เขาจะมาสักรูปใหญ่ๆสักเจ็ดแปดพันอ่ะกูจะหาเงินได้เยอะๆกูจะทำยังไงการ YouTube มีรายได้รายได้ยังไงปั้นถ้าเราลง YouTube เราจะได้เงินกลับมาอย่างนี้ถ้ามีคนแค่มาดูเนี่ยเพราะเราไม่ได้เปิดรับบริจาคพี่การที่เราเปิดรับบริจาคเพื่อเอาเงินไปแจกคนพเนจรความดีอยู่ที่เราคนเดียว แต่แม่งนักบุญทุนคนอื่นไงเงินคนอื่นไม่ใช่เงินกูสองคำครหาเกิดขึ้นถ้าวันใดวันหนึ่งผมพลาดพลาดขึ้นมาพี่คนเราไม่รู้วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นผมพลาดทำเร็วขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะสมมติไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปทำบุญกับมึงเลยเอาล่ะตัดสินใจเลยปั้นลงเลยทำกูรู้แล้วกูจะเอาเงินแสนเนี่ยอยากจะได้จังหวัดละแสนอะเอาเงินจากไหนคนที่สนับสนุนกระทรวงการยิ้มนะ เข้าไปดูเพจเข้าไปดู YouTube กดไลค์ให้อะไรให้นี่แหละเงินตรงนี้ของคนพเนจรทั้งหมดที่ผมมาแจกสิโคราชก็เงิน YouTube กับเพจเพราะเราพูดไปแล้วตอนแรกผมเล่นวีโก้ด้วยนะต้องการให้คนเอาถั่วมาเปย์เราเพราะเรารู้แล้วเอ้ยแม่งแม่งหาเงินผมก็พูดพี่เปย์ผมนะเปย์ผมด้วยผมจะเอาเงินตรงนี้ไปแลกแล้วก็ไปแจกคนพเนจรผมทำได้แล้วสองเที่ยวแล้วผมได้เงินเดือนจากวีโก้ตอนแรกอะ สี่หมื่นแล้วก็ได้ถั่วมาอีกแลกมาหมื่นกว่าบาทได้มาห้าหมื่นกว่าก็แจกสะบัดเลยแต่เราอยากทำอีกเราอยากทำอีกเรื่อยๆอ่ะเราก็ต้องหาช่องทางทำยังไงไม่ให้มีคำคอรหาทำยังไงไม่ให้เป็นตาบาปล่าสุดซีซั่นแรกเว็บพนันมาจ้างผมสิบโพสต์ล้านหนึ่งเขาอยากทำบุญกับเราจริงๆแต่เขาทำเว็บนะ ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะแต่เราพูดเสมอพี่คุณตาเงินนี้บริสุทธิ์ไม่ใช่เงินปล้นไม่ใช่เงินฆ่าไม่ใช่เงินการพนันไม่ได้เงินผิดกฎหมายมันเป็นเงินที่บริสุทธิ์จริงๆพี่ถ้าผมรับมันบริสุทธิ์เหรอเริ่มต้นก็ไม่บริสุทธิ์แล้วไม่บริสุทธิ์ ล้านหนึ่งซื้อไม่ได้ผมก็เลยพูดว่า ถ้าอยากทำเอาเงินล้านเข้ามาเลยมาหาผมที่บ้านเนี่ยแล้วไม่ต้องโพสต์เว็บนะเห็นมาตัวมึงอยากทำบุญอะไรมึงอยากโปรโมทเว็บ ไม่ได้ว่านะฮะว่าเขาไม่ดีหรืออะไรก็คือทางของเขาแต่คือเรามองแล้ว หัวใจมันใหญ่กว่าตับหรอกมันคนละทางกันเรา ผัดผักกับ